สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เรา มาเดินอยู่ที่ตลาดกรีนมอนะคะเพื่อน FC เรามาดูผ้าไหมตลาดกรีนมอกันนะคะ วันนี้ เมื่อวานดูผ้าไหมที่ตลาด สารกลางสุรินทร์นะคะ ตลาดนัดผ้าไหม สารกลางสุรินทร์วันนี้เรามาเดินตลาดนัดผ้าไหมตลาดกรีนมอกันนะคะ ว่า จะสวยงามขนาดไหนนะคะเพื่อน FC เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ อันนี้ก็บริเวณเรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นโซนผ้าไหม ผ้าไหมนี้จะมีสองจุดนะคะ จุดตรงนี้แล้วก็อีกข้างในนะคะเพื่อน FC นะคะอันนี้ก็จะเป็น หลายเจ้าเลยนะคะ ที่มานะคะเพื่อน สวยงาม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวใส่ก็ง่ายก่อนนี้นะคะเพื่อน FC สวัสดีค่ะคนสวย ก็ สบายนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ FC ก็บริเวณตลาดผ้าไหมนะคะ ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ก็ตลาดกรีนมอเขาก็จะจัดสินค้าการเกษตร ก็ มีผ้าไหมมีสินค้าการเกษตรหลายอย่างนะเพื่อนพี่อาหารการกินแล้วก็มีการแสดงอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่า ข้างในมีแสดงอะไรบ้างวันนี้นะคะมีการให้เด็กได้วาดภาพกันนะคะ ก็อันนี้เรามาอยู่มุมผ้าไหมเมื่อสักครู่เรานั่งรถรางเที่ยว แล้วเราก็มาชมเดินชมผ้าไหมกันนะคะผ้าไหมสวยๆนะคะ เพราะว่าสุรินทร์เป็นเมืองผ้าไหมนะเมืองช้างนะคะ ก็เหมือนคำขวัญสุรินทร์ที่ว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมนะคะเพื่อนก็จะเน้นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ก็จะเป็นช้างผ้าไหมข้าวหอมมะลินะคะก็จะมี อยู่ทั่วไปเลยนะคะ FC เพราะว่า สุรินทร์ปลูกข้าวหอมมะลิ เยอะที่สุดคือทุกตารางกับตารางเม็ดเลยนะคะเพื่อนๆก็เป็นที่ปลูกข้าวหอมมะลินะคะข้าวหอมสุรินทร์นะคะข้าวหอมสุรินทร์ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ105นะคะ105ลักษณะของข้าวหอมมะลิก็จะเป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็เม็ดงอเล็กๆแล้วก็จะมีกลิ่นหอม พอข้าวหอมของเรา หุงแล้วก็นุ่มได้ทั้งวันนะคะเพื่อนไม่แข็งนะคะ ก็จะคู่กับผ้าไหมเหมือนผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไหมสุรินทร์ก็จะสวยงามแบบ ล้ำลึกนะคะดูยิ่งความสวยงามแล้วก็ความ นุ่มสวยงามละเมียดละไมอยู่บนลายผ้าไหมนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไป ชมกล้องหน้ากันนะบริเวณกันนะคะไปเลยค่ะ บริเวณนะคะเพื่อน ให้ดูมุมนี้ ก่อนเดี๋ยวเราพาไปเดิน นี่คือผ้าไหม จุดแรกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปจุดในกันนะคะ ขออนุญาตด้วยแม่ ค่ะขออนุญาตแม่ แม่มีผ้าไหมลายใหม่มาไหม
ที่นี่มีแต่ลายโบราณ
ลายโบราณใช่ไหม ค่ะมีอะไรนำเสนอไหม ได้นะคะแม่หนูให้ คิวแม่วันนี้นะคะ มีอะไร
ค่ะอันนี้ก็มีผ้าไอ
แนะนำร้านได้เลยแม่แนะนำร้านได้เลย
ค่ะร้านต้อมค่ะร้านต้อม ต้มผ้าไหม
ต้อมผ้าไหมอยู่ที่ไหนคะแม่
อันนี้อยู่อำเภอขวาวศรีนครินทร์
ไม้มาจากขวาวศรีนครินทร์เนาะ
เป็นผ้าลายสองตะโก
ลายสองตะกอ
ก็จะมีผ้าลูกอำตม
นะคะ
สองตะโกก็จะมีผ้าอำตม
ผ้าอันพรม
แล้วก็มี ค่ะผ้าลายประจำจังหวัดอันดับที่สอง
อันจังหวัดอันดับที่สองอันดับหนึ่งก็จะเป็นลาย ผ้าโฮนะคะ อ๋ออันนี้เป็นผ้าลายอันดับที่สองนะแม่เป็นลายโบราณนะคะ
จ้าผ้าอำตม ผ้าสมองก็เป็นผ้าอันดับที่สามของจังหวัดค่ะ
อ๋อใช่ไหมคะอ๋อนี่ค่ะ
เป็นผ้า สองตะโก
แม่ดูมีอันลายอันดับหนึ่งบ้างไหมคะแล้วก็จะเรียงจะได้บอกเขานะคะ
ผ้าอันดับหนึ่งมันหมดค่ะผ้าโฮล
อันนี้นะคะ ผ้าโฮนหมดเนาะ ก็จะเป็นผ้าโฮนอันดับหนึ่งแล้วก็ผ้าลายอะไรอันนี้
ผ้าลาดพรมอันดับที่สองค่ะ
อันกลมอันดับที่สองแล้วก็ลายสม
สมองค่ะสมองอันดับที่สามค่ะ
อ อันดับสามทำไมถึงเรียกลายสมอคะแม่
มีตั้งแต่ดั้งเดิมค่ะ
ดั้งเดิมใช่ไหมอ๋อ
มันเป็น
นางเคยทอผ้าเขาก็จะบอกว่าเป็นผ้าใหม่นะบ้านหนูน่ะ อันนี้นี่
อันนี้สาคูค่ะ
ลายนี้ นี่ลายสักนี่
อันนี้อัมพรม
อัมพรมนั่นแหละเขาบอกว่าคนที่เรียนทอผ้าก็จะได้ทอนี้นะแม่เนี่ย
จ้า
แม่จะปั่นมาใหม่ หั่นในกรงแล้วก็ให้ต่ำอันนี้ได้ทออยู่อันนี้นะคะ นี่เขาเรียกลายอันพรมเหรอ
ค่ะลายพรม
ก็ไม่รู้ลายนะคะเพราะว่าแม่ก็บอกว่า
ลายดั้งเดิมค่ะสืบทอดจากบรรพ
แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะ ได้ทำอยู่ก็จะเป็นสามลายนี้แหละ
นะคะ ค่ะคุณค่ะ
นะคะ มีลายลิซ่ามาไหม
ไม่มี
<laughs> ไม่มีนะคะอันนี้ก็เป็นไหมของศรีนรินทร์นี้ ก็ ดัง ระดับ ประเทศเลยนะคะเพื่อนๆของศรีนรินทร์ของเรานะคะดังระดับประเทศเลยนะคะ ให้หนูสนใจผ้าอันนั้นค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยอยากทราบว่าลายอะไร ไม่ใช่
อันนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เขาเรียกไอ จะเอะโค้งค่ะ เรียกโคนจะเอะโค้งค่ะภาษาไทย
โก
โคนจะเอะค่ะ
นกะแอะ แปลเป็นไทยได้ไหมคะนางไม่รู้เขมรนะคะ
แต่มันเหมือนลูกนกค่ะลูกนก
อ๋อ เป็นผ้าไหมเหมือนลูกนก
ค่ะ
อ๋อสวยนะเนี่ย
สวยลายโบราณ
ลายโบราณเหมือนลูกนกเลยนะคะ
สดดีสวย
สอดริมอันนี้จะเป็นชายเหรอหรือเอ้ยไม่ใช่เขาลายตีน
มีเชิงมีเชิงค่ะ
มีเชิ
เชิงบนล่างค่ะสวยมาก
งบนล่าง
สอดเข็นเกลียวด้วย
เอาข้างไหนเป็นเชิงก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะสามตะโก
สามตะกอ
สอดริมลายผ้าโบราณสวยมาก
สวยมากค่ะ มันจะหนักด้วยนะแม่
ไหมบ้านนะคะไหมบ้าน
หนา ในบ้านใช่ไหมคะ นี่นะคะเพื่อนสวยจริงๆนะคะผ้าไหมสุรินทร์
โคนจะเอะค่ะเขาเรียก
โกนกะแอะ
จะเอะ
เพื่อนๆ แอด ไม่จาก
สวยมากเลยค่ะงาน
ภาษาเขมรสวยค่ะสวยอันนี้แม่จับ กลางให้ดูสิเดี๋ยวหนูจะจบอยู่ที่นี่
สวยค่ะสวยมากเลยค่ะไหมบ้านนะคะ
นะคะ บ้านหนักประมาณกี่ขีดแม่กะได้ไหมคะ ลายเนี้ย เขาว่าเพราะว่าเพื่อนๆเขาซื้อผ้าไหมเขาบอกว่า
กะประมาณ
เขาเอาน้ำหนักด้วยนะคะ
ค่ะประมาณสาม
ประมาณ3 ขีดนะคะเพื่อนอันนี้นะคะเพื่อนให้ฟรี
กะไหมคะก็กะไม่
ไม่กะไม่ได้แต่หนูว่ามันจะถึง5 ขีด
แต่หนักมากสวยมากหนา
ไม่มันไม่ได้3 ขีดแล้วแม่
มันหนักเลยหนักมาก
หนูว่ามันจะประมาณ7แล้วมั้ง
ค่ะ7 ขีดได้
ประมาณ7 ขีดได้เพราะว่าตาม
เจ็ด ขีด 6 ขีดได้
ที่นางจับนะ สวยนะคะ
สวยมากค่ะ
คนขาวใส่สวยนะคะแม่
รายได้คุ้มมากเลยค่ะเนี่ย
สวยนี่ อันนี้เป็นผ้าย้อมเนาะ เขาเรียกสีอะไรสีข้างหรือเปล่าเอ้ย
ไม่สีเป็นมะขาม
สีเม็ดมะขามแต่เป็นสีเคมีนะแม่นะมีสีธรรมชาติไหมคะ
จ้ะ ไม่มี
ไม่มี สีเคมีนะคะ
สวยมากสวย
แต่ก็สวยมากเลยนะคะสอดริมได้สวยมากอันนี้ประมาณเท่าไหร่คะแม่
นี่อยู่ที่
2,000 ถ้วนนะคะ FC ก็ตามลายตามเนื้อผ้านะคะ
ตามเนื้อผ้าหนา
ตามเนื้อผ้าหนาแต่ว่า
ไหมบ้าน
ถ้าที่ราคาถ้าจะสูงก็เพราะว่าตามลายนะคะ FC อันนี้ก็เป็นผ้าไหมของเสนรินทร์เดี๋ยวเราจะจบที่นี่แหละเราไม่ไปไกลแล้ว นะคะ เป็นผ้าไหมของแม่นะคะ นี่เพื่อนๆโอ้โห สวยจริงๆนะคะเพื่อน FC สวยจริงๆนะคะ
คุณส่งได้เลยเพราะมันมีที่หน้านางใจดี คุณภาพไม่ผ่อนนะคะไม่ได้ไม่ไป
แม่ใจดีมากเลยนะคะเพื่อน
สวยงานโบราณสวยมากจริงๆนะเนี่ยงานนี้เพิ่งได้มาใหม่สวย
เราเลยไปไม่ได้ สวยสวย งานได้มาใหม่แม่บอกว่างานนี้งานโบราณได้มาใหม่สวยมากเลยนะคะ นี่ เราก็เห็นสวยทุกผืนแหละแม่ <laughs> เห็นสวยทุกผืนอ่ะ คือคุณจะหลงไหลเลยนะคะ FC แล้วก็ผืนนี้ลายอะไรกันนี่ เดี๋ยวแม่ขายอยู่นี่นะคะ
เราได้ยังครับ
อันนี้ผ้าไหม บ้านสวายแม่เนาะ
ค่ะ ยกดอก
ยกดอก
ห้าตะโก
ห้าตะกอนะคะเพื่อนๆลูกแก้ว
แก้ว
ลายลูกแก้ว โอ้โหเพื่อน ประณีตมากเลยอันนี้คือผ้าไหมบ้านสวาย
เป๊ะมาก
ต้นตำรับ ผ้าไหมสุรินทร์เลยนะคะบ้านสวาย ขึ้นชื่อ ลำดับคือก่อนที่จะมีผ้าไหมก็บ้านสวายนี่แหละค่ะที่เป็นตำรับหนึ่งเนาะ ตำรับก่อนเลยนะคะเพื่อน FC สวยจริงๆตั้งแต่ลายนะคะเพื่อนดู สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ เชิงริ้ว สวยงามจริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ด้วยขอบคุณที่ให้ชมนะคะเดี๋ยวหนูจะเอาผืนนี้แหละขึ้นโชว์หน้านะแม่เด้อเดี๋ยวจะเพิ่งอันนี้ก่อนวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็มาอยู่ ตลาดผ้าไหมแล้วก็มาชมร้านของคุณแม่เลยนะคะ
ต้มค่ะร้านต้มผ้าไหม
คุณ ต้อมผ้าไหมเขวาศรีนรินทร์นะคะเพื่อน ก็มาแวะดูได้ขายที่ไหนขายทุกวันเสาร์ที่ตลาด
ขายทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ นัดศาลากลางจังหวัด
นัดสารกลางจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ตลาดกรีนมอนะคะต้อมผ้าไหม
ค่าองค์หลวงปู่ค่ะ
ค่ะแม่มีนามบัตรมีอะไรให้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะลงไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอบคุณแม่ต้อมนะคะต้อมผ้าไหม ขวาวเสนรินทร์นะคะที่อนุญาตให้เราแนะนำผ้าไหมให้เราได้ชมกันนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ในนามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ ขอสนับสนุนคุณแม่นะคะขอให้ขายได้ดีๆปังๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เราก็พาเพื่อนๆมาชมผ้าไหมนะคะผ้าไหมเมืองสุรินทร์กันอันนี้เป็นผ้าไหม มาจากขวาวศรีนรินทร์ของร้านต้อมผ้าไหมนะคะเพื่อนเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะถูกใจ ในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อน ถ้าชอบก็ทักแอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะติดต่อแล้วก็ประสานงานให้อีกทีนะคะเพื่อน FC ราคากันเองนะคะติดต่อได้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านด้วยที่มาชมคลิปของเรานะคะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการด้วยนะคะ เข้ามาชมคลิปของเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไปชม ไปเที่ยว ที่ใหม่ๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ